สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Atxiz Channel วันนี้ผมจะพาทุกท่านมารู้จักกับโมเดลรถเหล็ก Majorette Songkran Festival เทศกาลสงกรานต์ไทยครับ นี่ครับ คันนี้เป็น Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Raptor ครับ มาในแพ็กเกจแบบใหม่ครับ สวยงามเลยทีเดียวครับ มีลวดลายเป็นไทยๆดีครับ และแพ็กเกจแบบนี้นะครับ มันเจ๋งตรงที่ว่ามันตั้งได้ครับ นี่ครับ ตั้งได้แบบนี้ครับอ่าตั้งได้ไม่ล้มด้วยครับ นี่ครับ ตั้งได้ครับอ่าและที่สำคัญครับ มันสามารถทำให้เรามองเห็นรายละเอียดของรถได้รอบคันเลยครับนี่ครับ ด้านนี้เราสามารถเห็นรายละเอียดได้ครับนี่มีตำหนิอะไรไหมก็สามารถดูได้ครับ ด้านหน้าของรถครับ ฝากระโปรงบนหลังคาครับ ด้านข้างนี้เราก็สามารถมองเห็นนะครับครับล้อติดอ่าล้อใส่ผิดมาหรือเปล่าครับ เราก็สามารถดูได้ครับมาก่อนนี้ด้านนี้จะมองไม่เห็นครับ เห็นด้านนี้อ๋อล้อเป็นแบบนี้ครับ พอมาดูอีกด้านหนึ่งล้ออีกแบบครับ ก็เคยเจอครับนี่ครับ ด้านนี้เราก็มองได้ครับ ด้านท้ายครับ บนหลังคาดูได้รอบคันครับ ยกเว้นที่พื้นของรถครับที่ดูไม่ได้ครับ ก็ไม่เป็นไรครับ แบบนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากแล้วครับ นี่ชอบมากครับแพ็กเกจแบบนี้ครับตั้งได้ด้วยครับ เวลาเราไม่แกะแพ็กเกจเราก็ตั้งโชว์เอาไว้ได้ครับ เจ๋งครับ เดี๋ยวผมแกะให้ชมกันครับสำหรับสงกรานต์ Festival นี้นะครับ ก็มีอยู่ด้วยกัน สาม แบบครับ ก็จะมี Volkswagen ที วัน Volkswagen Beetle แล้วก็ Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Raptor ครับ ในราคาคันละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ หาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ผมแกะแล้วกันนะครับ แต่จริงๆก็ไม่อยากแกะครับ เพราะว่ามันสวยครับ แพ็กเกจก็สวยครับ น่าเก็บทั้งแพ็คครับ สิ่งที่ให้มาด้วยในแพ็กเกจนะครับ ก็จะเป็นฐานครับ ฐานนี้เป็นกระดาษนะครับ ฐานกระดาษนี้ก็สามารถที่จะเอารถวางไว้ได้ครับ แบบนี้ครับ อ่า ผมวางไว้ตรงนี้นะครับ มาดูรายละเอียดตัวรถครับ สำหรับตัวรถนี่ก็จะเป็น Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Raptor ครับ เป็นสีส้มโครมเงาครับ สวยงามทีเดียวเลยครับ สีนี่ใสปิ๊งเลยครับ และที่สำคัญคือมันมีรายละเอียดไว้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับ นี่ครับ มีรูปมือแปะไว้ด้วยครับ แล้วก็มีลักษณะเหมือนสีป้ายครับ สีขาว สีเขียวอะไรพวกนี้ครับ เหมือนตอนเล่นสงกรานต์กันนะครับ มันสวยงามมากครับ แล้วก็จะมีตัวอักษรว่า Happy สงกรานต์ครับ ล้อก็เป็นล้อแม็กสีทองด้วยครับ สุดยอดเลยทีเดียวครับ ล้อแม็กสีทองนี่ครับ เข้ากับตัวรถจริงๆครับ ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็เป็นภาษาไทยครับ สุขสันต์สงกรานต์ครับ นี่มีลายดอกไม้ด้วย อ่า เจ๋งครับ เจ๋ง มีรูปมือด้วยครับ ล้อเป็นล้อสีทอง สำหรับด้านหน้านะครับ ซูมกันชัดๆครับ สำหรับด้านหน้าก็จะมีตัวอักษรฟอร์ดสีเทาอยู่ที่กระจังหน้าครับ แต่ว่ากระจังหน้านี่ทำสีออกไปแบบหนามากครับ แล้วก็ไฟนี่ใช้ดีคอติดเอาไว้นะครับ ฝากระโปรงของรถนะครับ บนฝากระโปรงนี่ก็มีรูปมือป้ายนะครับ นี่ แล้วก็มีสีครับสีแป้งสาดกระเซ็นบนหลังคาครับสวยงามเลยทีเดียวครับแล้วก็เปิดฝากระโปรงได้มองเห็นเครื่องยนต์ภายในครับแต่สำหรับเจ้า Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นี่ส่วนใหญ่นะครับมันปิดฝากระโปรงไม่ค่อยสนิทครับผมเจอหลายคันมากครับเนี่ยครับปิดไม่ค่อยสนิทครับมันเหมือนว่าเครื่องยนต์มันดันอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวผมลองกดๆเนี่ยครับมันมันไม่ค่อยสนิทครับเนี่ยครับมันจะเพเยอแบบนี้ครับที่ด้านท้ายของรถก็มีตัวอักษร Ford นะครับแล้วก็ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Raptor ครับด้านท้ายมีชุดต่อพ่วงด้วยครับสามารถเอาชุดต่อพ่วงมาเกี่ยวพ่วงได้ครับสวยงามเลยทีเดียวครับสำหรับ Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Raptor นี่ครับในเซตนี้ผมชอบคันนี้มากที่สุดนะครับสำหรับเซตสงกรานต์นะครับมาดูที่พื้นของรถครับพื้นรถนี่เป็นพลาสติกสีดำครับล้อนี่เป็นล้อยางนะครับล้อนี่เป็นล้อยางครับนี่ครับเป็นล้อยางครับมีโลโก้ Majorette ครับล็อตการผลิต บี เค สิบห้าศูนย์สองสองหนึ่ง ครับการผลิตวันที่ สิบห้า เดือน สอง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด Reference สองศูนย์หนึ่ง ซี สเกล หนึ่งต่อเจ็ดสิบสอง เท่า Made in Thailand Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ การยึดตัวบอดี้ใช้หมุดย้ำหนึ่งตำแหน่งที่ด้านหน้าแล้วก็มีตะขอล็อกไว้ที่ด้านท้ายนี่นะครับรถมีโช้คอัพครับเด้งได้ครับนี่ครับวันนี้ผมขอจบการรีวิวโมเดลรถเหล็ก Majorette Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Raptor Songkran Festival ไว้แต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กด Subscribe สั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ